เบิดหล่อผม กะมี ส่ำนี้ล่ะครับ มาพี่น้องมา มาตามนัดครับพี่น้อง มื้อนี้อ้นศิลปะก็จะมาปั้น หรือ มาเข้าลวด ด้วยสูตร เชือกฟาง กับลวดเอ่อ ลวดปิ้งไก่ นี่ลวด ลวดไอ้เนี่ยเคิ่น ลวดมัดปิ้งไก่พี่น้อง ก็มีลวดมัดเหล็กผสมมานำเด้อพี่น้องเด้อ ผมก็จะเอา เชือกฟาง เอ่อ มัดก่อนมัดหรือลืมพี่น้องเด้อลืมหรือมัดเด้อ หมุนหมุนหมุนนะพี่น้องอืม เดี๋ยวกรรไกรผมอยู่ไสล่ะ ก่อนเราสิ มัดเชือกฟางเราก็ริดใบออกจักหน่อยเด้อพี่น้องเนาะ เสียดายพี่น้องเสียดายคลิปนี้บ่ได้เลยพี่น้อง เสียเลย เสียดายแรงต้นนี้ บ่เป็นหยัง เชือกฟางเก่าน่ะพี่น้องที่ผมฉีกไว้น่ะพี่น้อง เอา ตัวใดดีก่อน รวมร่างเข้ากันจักสิเป็นตาเบิ่งบ่เด้อพี่น้องเด้อเพราะคนละง่านะพี่น้อง อยู่คนละง่าพี่น้อง ขอหยุดเว้าแป๊บนึงนะต้องใช้สมาธิเด้อพี่น้องเด้อ แต่ถ้าเงียบไปโดนก็บ่ได้อีกแล้วพี่น้องสิบ่ได้สีสัน ต้องเว้าไปนำเงียบไปนำเนาะ คลิปนี้ผมก็สิตัด แค่เจ็ดแปดนาทีพี่น้องเด้อ เก้านาทีบ่ได้พี่น้อง ความจำโทรศัพท์ผมเต็มคือจั่งใดบุ หรือว่า แล้วแต่ ยี่ห้อ หรือก็ จะเกี่ยวกับหยังผมก็บ่รู้ เบิดหล่อผม ก็มีส่ำนี้ ล่ะครับ นี่ ที่เด็ดที่เด็ดพี่น้องสูตรเด็ดเลย แล้วบ่น้อ แล้วบ่น้อฮัตโตโมะมื้อนี้พี่น้องเอ้ย คือจะบ่ถึงนะพี่น้องเก็บไว้ใช้ใหม่ สงสัยสิได้สองคลิปแล้วพี่น้องทรงคลิปเดียวบ่แล้วแท้ กันหัก กันงาหัก เบิ่งเวลานำเดี๋ยว ฮอดเก้านาทีเลย คลิปเสียเลย เริ่มเป็นรูปเป็นร่างได้พี่น้อง สงสัยสิมีคลิปหน้าพี่น้องเด้อ คลิปนี้บ่แล้วแท้ ผมก็ใช้ความเร็วเต็มที่แล้วพี่น้อง น่าจะแปด แปดนะ แปดนาทีคลิปเสียอีกแล้ว เอาผมลองแปด ลองแปดกลัวๆไปเลย เสียปล่อยเสียไปเลย ลองผิดลองถูกเบิ่ง ถือว่าซื้อความรู้ครับผม แต่ว่าเก้านาทีนี่บ่ได้แท้ ผมลองแล้วเก้านาที ลองให้แปดนาทีกว่าไปเลย เกือบเกือบเก้าพุ่นล่ะ คลิปหน้าอ้นศิลปะก็สิมาเข้าลวดให้พี่น้องเบิ่ง อืมพี่น้อง ต้นกลางผมครับ ต้นกลางครับพี่น้อง นี่ นี่ อันนี้ต้นโพธิ์พี่น้องเด้อ อย่าลืมติด ติดตามเบิ่งคลิปหน้าพี่น้องเด้อ เบิ่งจบบ่จบก็บ่เป็นหยังดอกพี่น้อง บ่ว่ากันดอก แล้วแต่ความมักเนาะพี่น้องเนาะ ก็ขอให้มาเบิ่งนิดๆหน่อยๆก็ยังดีพี่น้องเนาะ อย่าลืม เบิ่งคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ ลงท้ายด้วย เบิดหล่อผม